Let's go.
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะ เราได้มีโอกาสเข้าเมืองครับ เมืองหลวงเลยนะ ได้มากรุงเทพอะครับ ก็มาแวะเยี่ยมพี่สาวฮะ เปิดร้านอาหารอยู่ นี่ครับ แซ่บสวีทจ้า บรรยากาศร้านน่ารักน่ารักครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย นี่ครับหน้าด้านหน้าเรา เข้าข้างในเลยครับ บรรยากาศน่านั่งครับ น่ารักน่ารัก ดูโดยรอบนะครับ เคาน์เตอร์ตำส้มตำฮะอยู่หน้าร้าน นี่ดูเป็นไง เสร็จแล้วก็ไม่ผิดหวังครับ เจ้าของร้านสั่งอาหารมาให้ชิม มีหลายอย่างเลยครับ น่าทานทั้งนั้นเลย เมนูเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวเราไปตามชิมกันเลยฮะว่ามีอะไรบ้าง รสชาติจะเป็นไง ไปเลยครับ เริ่มด้วยนี่นะซั่วหมูยอแคบหมูชิมก่อนเลยอืมแล้วก็อันนี้หลวงพระบางตำซั่วหลวงพระบาง
แซ่บเวอร์หลวงพระบาง
อืมแซ่บเวอร์หลวงพระบาง มีหมูยอมีแหนมนะฮะ แล้วก็เส้นไข่ เส้นเขาจะหนาๆหน่อย มีไข่ไข่ไก่ด้วยครับ อันนี้เล็กชิ้นสดนะครับหมู แต่เป็นส้มตำนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นก๋วยเตี๋ยวนะแต่ใช้เส้นเล็ก ใส่กะปิไหมกะปิ
อะไร
กะปิ
แซ่บเวอร์หลวงพระบางค่ะ กะปิใช่มีกะปิด้วยกะปิปลาร้า
อ่ากะ กะปินำกะปิปลาร้า ทำเองครับ ปลาร้าที่นี่ก็ทำเองนะครับ
ปลาร้าสูตรแซ่บสวีท
อืม
อ๋อไข่ไก่
สามอย่างนี้ผ่านครับโดยรวมรสชาติ ไม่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 หนักเกินไปแต่ว่า ต้องซีดนะครับ ต้องซีด น้ำปลาอร่อยนะที่นี่ <laughs> พูดผิดเนี่ยไม่น้ำปลาน้ำปลาร้า แหมน้ำปลาร้าอร่อยครับตำเองด้วยนะทีนี้ เดี๋ยวต่อมาตามด้วยอะไรเนี่ย อาชิม เอ้ยต้องชิมเองดีกว่า
รู้สึกซ่อมซ่อมที่จะมาเลยนะเนี่ย
อันนี้
ต้มแซ่บ รวม เอ็นแก้ว
ต้มแซ่บเอ็นแก้ว รวมนะครับ อืม สีเลยอันนี้กับแกล้มได้เลย นี่ครับ มีทั้งเอ็นมีทั้งกระดูกเอ้ยมีทั้งอะไรนะ
กระดูกหมู
กระดูกหมูอ่อน โอเค แซ่บจี๊ดเลยครับ อันนี้ ลาบไก่ อืม ตามด้วย หมูสามชั้นทอดน้ำปลาอันนี้น่าจะเด็ด อันเนี้ย กับแกล้มได้เลยนะครับ อืม กรอบอืมได้ยินเสียงไหม กรอบจริงครับ จริงถ้านั้นจิ้มนี่ จิ้มซีฟู้ด
เอ๊ะปกติเราไม่ไม่รีวิว ไม่ชิม
อืม ต้องกินกับมะตูมฮะอันนี้ได้เลย น้ำมะตูม สุดยอดฮะ โอเคครับ ทีนี้ขอกินกันยาวๆฮะแล้วจะบอกพิกัดร้านอีกทีนะครับ หน้าร้านเราถ่ายไปแล้วอืม สองอันนั้นไม่ใช่นะครับสองอันนั้นของฝาก <laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกพิกัดให้ครับเดี๋ยวขอ ขอชิมให้แซ่บๆหน่อย ไปครับชิมกัน หมดก็เลี่ยงครับ เลี่ยงนี่ ลืมลืมถ่ายไปเลยออกมาก่อน เด็กเด็กเขาเอาเอาเก็บแล้วครับ <laughs> เหลือนิดหน่อยแหละ ก็ เรียบร้อยครับบรรยากาศ ชิวๆรสชาติเยี่ยมฮะ แนะนำมาเลยนะครับ ปากซอยพหลยี่สิบสอง ตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าวครับไม่ผิดหวัง